คุณคิ้ววัชรพงศ์ <chuckles> กลับจากกทมบางนา ไประยองแป๊บเดียว <laughs> ไประยองแป๊บเดียว มาอุบลต้องกักตัวไหมครับ เอ่อ ที่ประชุมมี
ครับ
มี มีกำหนดไหมครับว่าแป๊บ แป๊บใหญ่หรือแป๊บเล็กยังไงครับ ไปแป๊บเดียวเอง
กักทุกคนครับ
<laughs> โอ
เพราะว่าสัมผัสเชื้อเนี่ยแป๊บเดียวก็ติดครับนะฮะจะแป๊บใหญ่แป๊บกลางแป๊บเล็กเนี่ยติดหมดนะครับ
้ โอ้
ถ้าได้มีโอกาสสัมผัสเชื้อ
ฮะ จะมีการปิดจังหวัดไหมครับ ถ้าจังหวัดใกล้เคียงเริ่มติดเยอะ แหม อันนี้ถามอนาคต คุณนิวัฒน์
อ่าก็แน่นอนฮะ ถ้ามีติดเยอะเราต้องล็อกดาวน์ครับ
อ่า ก็คุณตั้งสมมุติฐานมาแล้วนี่ ถ้าใกล้เคียงติดเยอะ ตอนนี้ใกล้เคียงเราก็ยังไม่ติดเยอะนะฮะ ใช่ไหมฮะ ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ ยโสธรก็ยังไม่ติดเยอะ อันนี้คุณตั้งคำถามมาก็ตอบกันเป็นตัวเป็นอนาคตไม่ใช่วันนี้นะฮะ อ่า ไม่ใช่วันนี้ คุณธัญพัฒน์บอกว่าจัดงานแต่งได้ไหมคะ ตอบไปแล้วนะครับ จัดได้นะครับ
ครับได้ครับได้ครับ
แต่ต้องระมัดระวัง